สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราจะมาดูกันในเรื่องของระบบระบายความร้อนของรถยนต์นะครับ อันนี้เป็น Nissan Sylphy นะครับ นะเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับทีนี้ระบบระบายความร้อนมีอะไรบ้าง นะระบบระบายความร้อนส่วนประกอบของระบบระบายความร้อนที่เรามองเห็นชัดๆง่ายๆเลยนะ ตัวนี้นะเราเห็นคอขึ้นมาสูงๆตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้นะตัวนี้คือชุดนี้คือตัวหม้อน้ำนะหม้อน้ำก็จะมีเห็นไหมครับถ้าเป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์แก๊สโซลีนเนี่ย นะเขาจะมีพัดลมหม้อน้ำด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะส่องซูมดูใกล้ๆนะ ให้เห็นในส่วนของใบพัดลม เห็นไหมครับ นะอาจจะมองเห็นยากนิดนึงเดี๋ยวอาจารย์หามุมดีๆก่อน นะครับ เนี่ย นะครับกล้องไม่โฟกัสเนาะ นะครับนี่นี่นะครับอันนี้คือ พัดลมหม้อน้ำจะอยู่หลังนะจะอยู่หลังหม้อน้ำ นะครับถัดเข้ามาอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัว กระปุกพักน้ำนะกระปุกพักน้ำก็จะมีไว้สะสมน้ำนะครับที่ที่อะไรที่มัน ระบายออกมาจากตัวหม้อน้ำ นะหรือดึงน้ำเข้าไปใช้เมื่อหม้อน้ำเนี่ยมีอุณหภูมิที่ ต่ำอยู่ นะครับ นะเพราะนั้นแล้วตัวกระปุกพักน้ำกับตัวหม้อน้ำเนี่ยเขาจะมีสายต่อถึงกันนะครับเพื่อที่ทำการถ่ายเทน้ำระบบระบายความร้อนนะครับเข้าหากันนะอันนี้คือส่วนประกอบที่เรามองเห็นนะครับแล้วก็ท่อหม้อน้ำส่วนบน นะครับท่อหม้อน้ำด้านล่างนะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้ท่อหม้อน้ำด้านล่างต่อเข้าไปยังตัว คอของตัว ปั๊มน้ำด้านล่าง นะครับตัวนี้นะอันนี้คือในส่วนของ ระบบระบายความร้อนที่ เรา มองเห็นโดยง่ายๆอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ ให้เห็นของจริงนะครับเดี๋ยวรายละเอียด หลักการทำงานเราดูกันในสื่อการสอนในชุดต่อไปนะครับโอเคครับ